Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้ง ในฐานะ เอส ยู วี ระดับตำนาน ที่ได้รับการออกแบบใหม่ ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยยังคงรักษาจุดเด่นในด้านความแข็งแกร่ง พร้อมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัย และความหรูหราที่เหนือระดับดีไซน์ภายนอกเน้นความดุดัน ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ และกันชนที่ดูทรงพลังล้อแม็กขนาดใหญ่พร้อมซุ้มล้อเด่นชัดเสริมความแกร่งในสไตล์ออฟโรดอย่างเต็มรูปแบบเสาแรกหลังคาและยางอะไหล่ด้านหลังยังคงเป็นเอกลักษณ์ของปาเจโร่ที่หลายคนคุ้นเคย ในด้านขุมพลังปาเจโร่ สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกที่หลากหลายทั้งเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร และรุ่นไฮบริดที่เน้นความประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยมลพิษ กำลังเครื่องยนต์อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่น ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง ที่มีโหมดขับขี่ให้เลือกหลายแบบเช่น สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช ซี และ สี่ แอล แอล ซี ซึ่งเหมาะสำหรับทุกสภาพถนนตั้งแต่ในเมืองจนถึงเส้นทางหฤโหด ภายในห้องโดยสารปาเจโร่ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราทันสมัยด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง สาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทางในตัวพร้อมเครื่องเสียงระดับพรีเมียมหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลแบบปรับแต่งได้แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับสภาพถนน และตัวรถเบาะหนังคุณภาพสูง พร้อมไฟสร้างบรรยากาศ และวัสดุตกแต่งแบบไม้ หรืออลูมิเนียมเพิ่มความพรีเมียมภายในยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา และระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนเพื่อความสบายสูงสุดของผู้โดยสารทั้ง สาม แถว พื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คน โดยเฉพาะแถวที่ สอง และ สาม ที่ได้รับการออกแบบ ให้มีพื้นที่วางขามากขึ้นเบาะแถว หลังสามารถพับแบนราบเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระเหมาะสำหรับการเดินทางไกล หรือการใช้งานในชีวิตประจำวันมิตซูบิชิยังปรับปรุงฉนวนกันเสียงภายในห้องโดยสารเพื่อลดเสียงรบกวนในขณะขับขี่ พร้อมช่องเก็บของมากมายพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C และแท่นชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยของ Pajero สองพันยี่สิบหก ถือว่าครบครันมาพร้อมกับแพ็กเกจ เทคโนโลยีช่วยขับขี่ MIPILOT ที่รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาโครงสร้างตัวถังใหม่แบบ Ladder Frame เสริมความแข็งแรงให้กับรถในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ด้านสมรรถนะการลากจูงปาเจโร่ยังคงไว้ซึ่งความสามารถระดับแนวหน้าด้วยกำลังลากจูงมากกว่า สามพัน กิโลกรัมเหมาะสำหรับลากเรือรถพ่วงหรือคาราวาน โดยมีฟีเจอร์ออฟโรดครบถ้วน เช่นระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันระบบล็อกเฟืองท้าย และมุมไต่ทางชันที่ดีขึ้นระยะความสูงจากพื้นมากถึง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง เจ็ดร้อย มิลลิเมตร ทำให้พร้อมสำหรับทุกการผจญภัย อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้รับการปรับปรุง โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่สามารถทำได้สูงสุดถึง สามสิบห้า ไมล์ต่อแกลลอนรุ่นดีเซล ยังคงเป็นตัวเลือกที่นิยมสำหรับผู้ที่ต้องการแรงบิดสูงมิตซูบิชิยังมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานเน้นการใช้งานลุยๆ จนถึงรุ่นหรูสุดที่เน้นความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีครบครัน Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของรถ เอส ยู วี สาย ลุยที่ผสมผสานความแกร่งความหรูและความอัจฉริยะได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่พร้อมไปได้ทุกที่ทั้งในเมือง และนอกเมือง ด้วยคุณสมบัติรอบด้านที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานในยุคใหม่